มาแล้วไงแม่ชัดแล้วว่าครม.เนี่ยโอนเงินให้กลุ่มเปราะบางแล้วก็คนพิการ
พอแล้วใช่ไหม
ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ
เคาะแล้วเป็นยี่สิบห้านะโอนนะ
ถูกต้อง นะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะย้ำเลย
ย้ำอืม
นะคะนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการแถลงผลการประชุมครม.เรื่องนี้ค่ะ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตบอกว่าจะลงในรายละเอียดนะว่าจะโอนเติมเงินเข้าระบบเศรษฐกิจกลุ่มเปราะบาง สิบสองจุดสี่ ล้านคน แล้วก็กลุ่มคนพิการเนี่ย
อืม
สองล้านคนเศษๆรวมแล้ว
อืม
สิบสี่จุดห้า ล้านคนค่ะ
อืม
โดยเป็นเงินงบประมาณที่ผ่านสภามา ซึ่งครม.ก็อนุมัติโอนในวันที่ยี่สิบห้า
อืม
กันยายนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ก็มีคำถามบอกว่าหากโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ไม่ผ่าน
อืม เออมันทำไงอ่ะ
จะทำยังไงนะคะ
เออ
ทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ระบุบอกว่าหากโอนครั้งแรกไม่ผ่าน จะมีการโอนซ้ำอีกสามครั้งนะคะ และถ้าอยู่ในกลุ่มต้องรับสิทธิ์นี้เนี่ยจะทดลองอีกสามครั้ง
อืม
เป็นเวลาที่จะแก้ไขเรื่องของการผูกบัญชีนะ
อืม
โดยบัญชีที่จะโอนเนี่ยก็ต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นแล้วก็เป็นธนาคารใดๆก็ได้ที่ประชาชนเลือกก็คือเรามีแอปอยู่แล้วอะผูกพร้อมเพย์นะคะ
อืม เออ โอ้โหตอนนี้แม่เห็นคือหลายธนาคารอะที่เขาผูกพร้อมเพย์เขาโอ้ยไปธนาคารกันใหญ่เลยนะ
ค่ะ อ่า ใช่ไหมก็ดำเนินการให้นะคะก็ให้คำปรึกษากันถูกต้อง
เออใช่ไหมเขาดำเนินการให้ใช่ไหม เออก็ก็ดีเนาะโอเคเลย
ใช่ นะคะ ก็ดูแลกันแหละเพราะเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็คนพิการไงนะคะยี่สิบห้ากันยายนนี้ให้เขาก่อนนะ
ใช่เลย อืมนะ เออเขาก็จะได้เนาะมีกำลังใจขึ้น
นะ